นี่ครับพี่น้องบ่าวเป้เอาเต่ามาปล่อยอยู่วัดแล้วเด้อครับ บ่ทำลายเพิ่นเด้ เพิ่นอยากออกกล้องตัวพุ่น พุ่นพี่น้อง เอาเต่ามาปล่อยไว้วัดแล้วเด้อครับ ตามคำสัญญาวันพระ สิเอาเต่ามาปล่อยอยู่วัดก็เอามาตามคำสัญญาพี่น้อง บ่ฆ่าบ่แกล้งเพิ่น นี่ครับเพิ่นมีหมู่หลายอยู่พี่น้องพุ่น เพิ่นมีเอื้อยมีอ้ายแล้วบัดนี้ พุ่นครับตัวหนึ่ง มีทั้งหมดสามตัว แล้วก็มาบ่าวเป้มาปล่อยอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวพี่น้อง พุ่นตัวหนึ่งครับ อยู่มุมๆ พุ่นครับ
สี่ห้าตัว
พุ่น มีทั้งหมดจักตัวบ่ครับ
หลายตัวอยู่ สามสี่ห้าตัวแล้ว ตายแล้วมันจกกันตาย
อ๋อ
ตัวใหญ่บังคับ จกกัน
พุ่นครับ นี่ตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัว พุ่นครับ เพิ่นรอดแล้วครับพี่น้อง เพิ่นรอดแล้ว ถ้าเอาไปไว้หม่องอื่นก็ย้านเพิ่นบ่รอด ก็เลยเอามาไว้วัด
เต่างับอยู่ในน้ำตัวนึง
อ๋อ อยู่ในน้ำอีกตัวหนึ่งบ่ครับ
เต่างับ
อ๋อ ได้เลขแล้วเด้อพี่น้อง สามตัวตรงเลย แต่บ่ทันบอก สิบอกมื้อเลขออก
ได้สี่ตัว
<laughs> 4 โมงบอกเลยครับว่าถืกบ่ถืก
บอกเลย
แค่นี้แหละครับพี่น้อง